ห้า เรือสำราญที่โคตรใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า Oasis of the Seas เรือลำแรกในตระกูล Oasis Class จาก Royal Caribbean ยาว สามร้อยหกสิบสอง เมตร จุผู้โดยสารกว่า หกพันเจ็ดร้อย คน โดดเด่นด้วยแนวคิด Seven Neighborhood แบ่งเป็น เจ็ด ความบันเทิง ไฮไลท์คือ Central Park สวนจำลองกลางเรือที่มีต้นไม้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น อันดับที่ สี่ Allure of the Sea เรือน้องของ Oasis of the Sea เคยเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันสิบ มีความยาวและน้ำหนักเท่ากับพี่ชาย แต่จุผู้โดยสารได้มากถึง หกพันแปดร้อยยี่สิบหก คน มีทั้งโรงละคร ลานสเก็ต และร้านอาหารมากกว่า ยี่สิบห้า แห่ง อันดับที่ สาม Harmony of the Seas อีกหนึ่งเรือจากตระกูล Oasis Class ยาว สามร้อยหกสิบสอง เมตร จุผู้โดยสารได้ถึง หกพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีสไลเดอร์แห้งขนาดใหญ่ Ultimate Abyss ร้านอาหารกว่า ยี่สิบ แห่ง โรงละครถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ที่นั่ง และงานศิลปะอีกเพียบ อันดับที่ สอง Symphony of the Seas เรือลำดับที่ ยี่สิบห้า ของ Royal Caribbean ยาว สามร้อยหกสิบเอ็ด เมตร จุผู้โดยสารได้ถึง หกพันหกร้อยแปดสิบ คน แบ่งเป็น เจ็ด โซนหลักเหมือนกับ Oasis of the Seas แต่มี Central Park ที่มีพืชพันธุ์มากกว่า สองหมื่น ชนิด อันดับที่ หนึ่ง Wonder of the Seas เรือ Oasis Class ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาว สามร้อยหกสิบสอง เมตร จุผู้โดยสารได้ถึง เจ็ดพันแปดสิบสี่ คน มี สิบแปด ชั้น ร้านอาหาร สิบเก้า แห่ง ห้องพัก สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ห้อง และสระว่ายน้ำ สิบเก้า สระ ไฮไลท์คือ ห้อง Ultimate Family Suite ที่พักได้ถึง สิบ คน คุณอยากนั่งเรือลำไหนที่สุดใน